พุทธศาสนาในประเทศไทยจะล่มสลายเหมือนในประเทศอินเดียหรือไม่ ในสมัยพุทธกาลก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเสด็จปรินิพพาน พระกิมพิละเข้าไปกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้พระสัทธรรมไม่ตั้งอยู่ยั่งยืน เมื่อพระตถาคตเจ้าปรินิพพานแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบพระกิมพิละว่า ดูก่อนกิมพิละ เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว พวกภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในพระศาสดา เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในพระธรรม เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในพระสงฆ์ เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในสิกขา เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงกันและกัน ดูก่อนกิมพิละ นี่แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้พระสัทธรรมไม่ดำรงอยู่นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว การล่มสลายของพุทธศาสนาในอินเดียนั้น มีสาเหตุก็เป็นไปตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ทั้งสิ้น มหาวิทยาลัยนาลันทาของประเทศอินเดียสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศก ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 3 ใช้เป็นสถานที่ศึกษาแก่พระภิกษุสงฆ์ มีความเจริญรุ่งเรืองสืบกันต่อมา เจริญรุ่งเรืองที่สุดในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 เจริญสูงสุดเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุด เก่าแก่ที่สุด มีชื่อเสียงมากที่สุด มีห้องประชุมขนาดใหญ่ บรรจุผู้ฟังได้มากถึง 1,000 คน มีอยู่ถึง 8 ห้อง ห้องเรียน 300 ห้อง ห้องพระคัมภีร์ขนาดใหญ่ ห้องพักนักศึกษา โรงครัว ยุ้งฉางสำหรับเลี้ยงพระ มีที่พักนักศึกษา 10,000 คน ครูอาจารย์อีก 1,500 คน มีกฎเข้มงวดมาก ผู้เข้าศึกษาใหม่จะต้องผ่านการทดสอบที่เข้มงวด ต่อมาอีก 2-3 ศตวรรษก็เริ่มเสื่อมลง วัดในพระศาสนาลดน้อยลง แต่เทวาลัยและสถานบูชาของพวกต่างศาสนากลับมีมากขึ้น เนื่องจากพุทธศาสนาได้ถูกนิกายตันตระ ซึ่งนำเอาลัทธิโยคะกับการบูชาบวงสรวง พระพุทธศาสนาได้ถูกกลืนหายไปในลัทธิลึกลับนี้ ท้ายที่สุดพวกมุสลิมจำนวน200คน บุกเข้ามาที่นาลันทาฆ่าพระภิกษุสงฆ์ โดยบันทึกของชาวมุสลิมบันทึกไว้ว่าพระภิกษุสงฆ์ นั่งนิ่งไม่ลุกหนีไม่ต่อสู้ พระภิกษุสงฆ์ถูกฆ่าด้วยการใช้มีดฟันคออย่างโหดเหี้ยม ทำลายและจุดไฟเผา จนนาลันทากลายสภาพเป็นเถ้าถ่านไป นอกจากนี้พวกมุสลิมยังได้เผาตำราในทางพุทธศาสนาไปจนหมดสิ้น กล่าวกันว่าใช้เวลาเผาตำรานานถึง3 เดือนจึงหมดไป ด้วยเหตุนี้มหาวิทยาลัยนาลันทาอันเป็นศูนย์กลางแห่งพุทธศาสนาอันเจริญรุ่งเรืองนานแสนนาน จึงถึงจุดจบ ด้วยน้ำมือของมุสลิม นับแต่นั้นมาพุทธศาสนาในอินเดียจึงล่มสลายโดยสิ้นเชิง ประเทศไทยก็มีแนวโน้มจะเป็นไปในทางเดียวกับอินเดีย ด้วยเหตุผลดังนี้ 1. เกิดจากการแตกสามัคคีในหมู่สงฆ์และชาวพุทธมามกะไม่มีความปรองดองกันหลงไหลในลาภสักการะไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเปลี่ยนแปลงคำสอนเดิมแม้ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระชนอยู่ก็มีให้เห็น และมีมาอย่างต่อเนื่องการสังคายนาพระไตรปิฎกในแต่ละครั้งมีสาเหตุมาจากการที่พระสงฆ์แตกความสามัคคีกันเป็นส่วนใหญ่ 2. เราได้เห็นวิวาทะทางธรรมของพุทธบริษัทที่นำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ลักษณะของการเห็นต่างในพระธรรมคำสอนถึงขนาดสอนกันว่าการบวชนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าถึงพระสัจธรรม 3. พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงบอกถึงเป้าหมายของการบวชไว้อย่างชัดเจนว่า พรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน แต่วัตถุประสงค์ของผู้ที่เข้ามาบวชในประเทศไทยกลับมีหลากหลายเช่นบวชเล่น บวชลอง บวชครองประเพณี บวชหนีสงสาร การบวชหนีสงสารคือการบวชเพื่อปฏิบัติออกจากทุกข์ซึ่งการบวชประเภทนี้คือเป้าหมายที่แท้จริงของการบวชในพระพุทธศาสนา แต่การบวชผลาญข้าวสุกคือการบวชอาศัยพระศาสนาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่เล่าเรียนศึกษาปฏิบัติบวชสนุกตามเพื่อนคือเห็นเพื่อนบวชนึกสนุกก็บวชตาม เมื่อมีความต้องการหลากหลายขึ้นเป้าหมายการบวชจึงได้มีการจำแนกสาระออกไป ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา เพื่อเป็นการสนองต่อความต้องการของพระภิกษุสามเณร โดยให้เรียนทั้งวิชาธรรมและวิชาสามัญศึกษาควบคู่กันไป โดยมีวัตถุประสงค์ให้เรียนทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยหมายเอาว่าถ้าลาสิกขาก็สามารถเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาของรัฐได้ หรือเข้ารับราชการได้ เมื่อผู้บวชเรียนโดยขาดศรัทธาในการแสวงหาสัจธรรม การเข้ามาอาศัยร่มเงาของพระศาสนาเป็นที่อยู่ที่หากินจึงเกิดขึ้น บรรดาผู้ที่สึกจากความเป็นพระมีทรัพย์สินเงินทองมากมายสะสมไว้ในระหว่างที่ครองผ้าเหลือง ช่องว่างที่เว้นไว้ให้นี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อม เมื่อการเรียนการสอนในทางโลกต้องเรียนกับฆราวาสก็ต้องเรียนการสอนนี้นำเอาเรื่องทางโลกเข้ามาสอน นำเอาความเชื่อต่างๆเข้ามาปลูกฝังให้กับผู้บวชเรียน เมื่อจิตไม่ได้มีความพอใจอยู่กับพระธรรมคำสั่งสอน แต่ระเริงไปกับอำนาจของกิเลสตัณหาและลาภสักการะที่ได้ ก็ครอบงำจิตใจให้ดำเนินไปในทางอกุศลกรรม เมื่อตนเองเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ย่อมสอนผู้อื่นให้เป็นมิจฉาทิฏฐิ อันนำมาซึ่งความเสื่อมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อสภาพที่เป็นอยู่ ประการต่อมาเกิดการเลียนแบบลัทธิตันตระของศาสนาฮินดู โดยการนำเข้ามาผสมผสานกับพุทธศาสนา จึงทำให้กลืนไปกับศาสนาฮินดู และห่างจากหลักคำสอนเดิมออกไปทุกที แสดงให้เห็นว่าชาวพุทธในประเทศไทยเริ่มยอมรับเอาแนวความคิดของศาสนาอื่นมาผสมรวมกัน ทำให้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ต้องถูกบิดเบือนไปด้วย แทนที่จะให้พึ่งตนพึ่งธรรม แต่กลับไปถือเอาการอ้อนวอนต่อเทพเจ้าแทน ท้ายที่สุดก็จะไกลห่างจากหลักคำสอนในศาสนาของตนเองไปเรื่อยๆจนถูกกลืนหายไปในที่สุด การสั่งสอนต่อกันเป็นทอดๆแบบรุ่นต่อรุ่นแทบจะหายไปหมดแล้ว อาจจะมีอยู่บ้างในสังคมชนบท เพราะผู้คนในสมัยนี้มุ่งเน้นเรื่องความสำเร็จด้านการแสวงหาทรัพย์ ความมั่นคงทางหน้าที่การงานเป็นหลัก โอกาสจะพาลูกจูงหลานไปทำบุญทำทานจึงน้อยมาก อาจเหลือเพียงเทศกาลสำคัญสำคัญปีละไม่กี่ครั้งเท่านั้น ประการต่อมาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนานั้น ทวนกระแสสังคม คือสอนให้รู้ตามความเป็นจริง เป็นการฝืนใจคนในสมัยนี้ แนวคิดของพุทธศาสนาไม่สนับสนุนการอ้อนวอน ซึ่งขัดต่อความรู้สึกของคนสมัยนี้ ที่นิยมอ้อนวอนบูชา ขอลาภจากสิ่งไกลตัวเพื่อหวังลาภสักการะ สังคมไทยมุ่งเน้นการแสวงหามากกว่าการปล่อยวาง เพราะอ้างเหตุผลหมดไป เมื่อผู้คนขาดศีลธรรม การฆ่าฟันกันตามอำเภอใจย่อมเกิดขึ้น ลักขโมยคดโกงแย่งชิงทรัพย์สินกันทุกวิถีทาง มั่วสุมฝักใฝ่เสพกามราคะโดยไร้ยางอาย สัจจะวาจาไม่อาจเชื่อถือกันได้อีก มอมเมาสิ่งเสพติดกันได้ตามอัธยาศัย กลายเป็นสังคมที่ผู้คนไร้สิ้นซึ่งที่พึ่งทางจิตใจ อนิจจา สรรพสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไปในที่สุด